สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มานพ Channel ครับ มาชมงานต่อครับ งาน เทปากบ่อครับผม ปากบ่องานเหมา ขุดคลองไส้ไก่ ทำเป็นบ่อปลาครับผมเป็นบ่อปลา แล้วก็ถม วันนี้พามาชมโกบิโก้ครับ SK 200มาจาก Super XM นะ มาชมดินเหนียวเหนียว ดินหนืดๆครับ รุ่นใหญ่อย่างนี้ก็ ไม่กี่ปุงกีครับผมเต็มกล่อง วันนี้ทีมงานวิ่ง2คันครับ2เที่ยวแบ่งกันครับ2ที่ครับผมวันนี้ สนใจติดต่องานได้นะครับทาง คอมเมนต์ได้ครับ ทิ้งข้อความไว้ได้นะครับ กับทีมงานของเสี่ยจอยครับ วิ่งหลาย เท่าแก่หลายเที่ยวหลายที่ครับผมวันนี้ ติดถนนดำครับตรงนี้ หลายทีมครับวันนี้หลายทีม ปกติ3คัน ตักทันนะครับ ประมาณนี้3คันยังทันเลยครับ2คันก็ต้องรอหน่อย ถ้า3คันกำลังดีครับ เป็นรุ่นใหญ่ เป็นสีใหญ่ด้วยครับ เริ่มมุมนิดหน่อยครับ บ่อที่ 1 2 3 4 5บ่อที่5ครับ เริ่มมุมนิดหน่อยเก็บมุม ดิน เนียบ นิ่มๆเลยครับดิน ไม่ค่อยแข็งครับ ต้องใช้พลังหน่อยครับ เวลาจะวิ่ง ผมว่า3 คันกำลังดีวิ่งประมาณนี้ มาดูความเร็วครับการหมุนตัวการขุด กับโกบิโก้ด้วยครับ ตัว200ครับผม หมุนตัวได้เร็วดี วันนี้เถ้าแก่ขับเองครับเถ้าแก่จอย ลูกน้องยังไม่อยู่ยังไม่มาครับ เถ้าแก่ลุยงานเองเลย คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ